สวัสดีค่ะรันรัน channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำดอกกุหลาบกันนะคะ เป็นดอกกุหลาบจากกระดาษย่นนะคะ แบบง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เราก็จะมาดูว่า อุปกรณ์นะคะ ดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษย่นสีแดงนะคะ เราตัดให้มีขนาดเท่ากับ5คูณ 6.5 เซนติเมตรนะคะ จะได้ขนาดเท่านี้นะคะจำนวน 2 แผ่นนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษสีเขียวนะคะ3คูณ8เซนติเมตรนะคะ1แผ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น กระดาษ แผ่นเล็กๆนะคะ ที่เราตัดมาก็ขนาดประมาณ 2.5 คูณ 2.5 นะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ฟอยล์นะคะ ฟอยล์นะคะ เราก็จะมาทำเป็น ไส้ในนะคะเป็นเกสรของกุหลาบนะคะ เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เราก็ขยำฟอยล์ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ฟอยล์นะคะ เสร็จแล้วก็มีไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ฟอลเทปสีเขียวนะคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็กาวปืนนะคะ เราไปดูวิธีการ เราก็จะได้ดอกกุหลาบตูม1ดอกนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอากุหลาบนี้นะคะ มาทำเป็นช่อนะคะ เอาหลายๆดอกรวมกันนะคะ เพื่อทำเป็นช่อนะคะ เมื่อจับเป็นช่อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ หนังยางมัดไว้ก่อนนะคะ กันหลุด แล้วก็จัดตกแต่งอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งช่อนะคะ เสร็จแล้วเราจะหุ้มด้วย ตัวนี้นะคะ เราได้มานะคะ เป็นปานลามิโฟมนะคะ ปานลามิโฟมนะคะ เราก็ได้มาพับ ครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราเอากุหลาบวางลงไปเลย จับ ก็จะได้ตามนี้นะคะ แล้วนะคะเราก็จะผูกด้วยโบสีแดงนะคะ เพื่อตกแต่งให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ช่อกุหลาบ ตูมนะคะ กุหลาบตูมน่ารักน่ารักนะคะ ก็เอาไว้มอบให้สำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ